สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้ก็อยู่กับเกม Cloud Climber นั่นเองนะครับผมนะเกมนี้ก็เป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับผมที่มีเขาเรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมนะแต่ว่ามันเป็นแบบ part เดียวจอดนะคลิปเดียวจอดแน่นอนนะครับผมนะเป็นเนื้อเรื่องสั้นๆ แต่น่าสนใจนะครับผมน่าติดตามนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะปูเนื้อเรื่องให้ฟังก่อนคร่าวๆกันแล้วกันนะครับผมนะซึ่ง เนื้อเรื่องจะเป็นประมาณว่าโลกใบนี้นะครับผมนะน้ำได้ทำการระเหยออกไปแล้วนะครับผมนะแล้วก็ฝนเนี่ยไม่ทำการตกมาเป็นเวลาหลายปีมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็คือโลกก็ขาดแคลนน้ำนะน้ำระเหยออกไปหมดเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ผู้คนในเกมนี้เขาคิดว่าถ้าเราสร้างหอคอยเนี่ยขึ้นไปบนถึงก้อนเมฆเนี่ยเราจะสามารถดึงน้ำออกจากก้อนเมฆได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็เป็นแบบเนื้อเรื่องที่แบบว่าน่าสนใจนะครับผมนะเพราะว่า คนถ้าไม่มีน้ำก็ตายอย่างเดียวเลยผมบอกไว้เลยนะคนในเกมนี้ก็เลยแบบทะเยอทะยานนะครับผมนะที่แบบว่าสร้างหอคอยเพื่อที่จะไปเอาน้ำจากก้อนเมฆอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะเพราะว่าตามที่เราเรียนตามหลัก วิทยาศาสตร์ที่เราเรียนตอนสมัยปอะไรสักอย่างเลยผมจำไม่ได้นะที่เขาบอกว่ามันมีน้ำอยู่ในก้อนเมฆที่ฝนจะตกลงมาอะไรประมาณนั้นผมจำไม่ได้ละ ก็มันนานมากโอเคนะครับผมนะไม่พูดเท่าเพลงนะฮะแล้วก็เข้าไปเลยดีกว่านะครับผมนะฮะ โอเคภาษาอังกฤษคือผมอาจจะไม่แน่นนะครับผมนะภาษาอังกฤษป.3 ชัดๆเลยอะไรประมาณนั้น โห ตื่น โอ้ลุกออกมาจากที่นอน
Another day has arrived.
แล้ววันนี้ก็มาถึง
I'd best get my water before going to work.
ฉันต้องดื่มน้ำสะอาดก่อนที่จะไปทำงานนะ โอ้โห มันเปิดมาเนื้อเรื่องมันบอกว่า โลกใบนี้ไม่มีน้ำแล้วน้ำระเหยมึงเอาน้ำมาจากไหนวะน่าจะมีกักตุนเสบียงอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะ โอ้โหในห้องมีกล่องโอ้ผมชอบภาพมากเลยทุกคน คือมันไม่ได้ผสมจริงเลยขนาดนั้นมันภาพมันดูอารมณ์เหมือนการ์ตูนอะแต่มันแบบสื่ออารมณ์ให้มัน dark แบบหดหู่มากเลย เฮ้ยมีกุญแจกับกระดาษโน้ตเหรอ Stan Diary หน้าที่ 1489 โอ้โห ดูเหมือนว่าฉันจะต้องข้ามไปยังหอคอยที่อยู่ใกล้เคียงในอนาคต ฉันรู้ว่าผู้สร้างคนอื่นเนี่ยได้ทำการปิดกั้นทางเข้าออกหรือว่าล็อกไว้นั่นเองนะครับผมนะฮะ ฉันได้เห็นกุญแจที่อยู่บนโต๊ะบนสุดของหอคอยเราในเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ตอนที่ฉันไปหาอุปกรณ์ในการสร้างหอคอยฉันไม่ได้ไปที่นั่นมานานแล้ว ฉันต้องไปเช็คว่าที่นั่นได้ทำการ unlock แล้วหรือยัง unlock นี่คืออะไรปลดล็อกนะครับผมนะ ได้ทำการปลดล็อกประตูแล้วยัง และหอคอยอื่นๆ ถ้ามันเข้าไปได้หรือว่าว่างอยู่ ฉันก็ต้องไป ฉันก็ต้องข้ามไปยังหอคอยอื่นให้ได้ ประมาณนั้น <laughs> โอเคนะครับผมเนี่ยก็ถ้าให้ผมสรุปแล้วเขาก็ประมาณว่าเขาจะไป อีกหอคอยหนึ่งนะครับผมนะอ่านต่อ นะครับผมนะแต่ว่ามีผู้สร้างคนอื่นเนี่ยได้ทำการปิดกั้นเอาไว้เราต้องไปหากุญแจหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผมนะเพื่อที่จะ ไปดูว่ามันล็อกอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอเคเขาบอกว่าตอนที่ตื่นมาอะไรนี่ เช็ดอ๋อกุญแจ อ๋อนี่ไงน้ำอ๋อที่มันบ่นไงต้องกินน้ำสะอาดก่อนไปทำงานเหรอ โอเค กด E ดู inventory โอ้โห โหเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับผมว่ามันไม่ได้มีแค่หอคอยเรานะฮะโอ้
Construction on the last tower stopped weeks ago.
หอคอยนั้นได้ทำการหยุด
I can only assume that
สร้างไป ห ลาย สัปดาห์ก่อน
the builders have met their fate by now.
ที่ฉันเดาได้ว่าผู้สร้างอาจจะ ตายไปแล้ว
I believe it's safe enough for me to go and continue building higher yet from where they left off.
ฉันเชื่อ ว่าตรงนี้ก็ ปลอดภัยสำหรับฉันแล้วนะ
I'll need to travel across the other two towers to get there, but
ฉันต้องการข้ามไป หอคอยที่สอง
I'm sure I can find a way.
ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ คุยใครวะ <laughs> โอเค เฮ้ย โอ้ลงไม่ได้เหรอพังเหรอ อ๋อเอาติดครับผมเนี่ยเอาลงไม่ได้ด้วยติด โอ้โหดูดิหมอกควันแบบแห้งแล้งมากเลยฮะทุกคน โห เดินเช็คก่อนนะละกันฮะ โอ้โหดูข้างล่างได้ไหมเนี่ยกระโดดได้บอกกระโดดไม่ได้ผมมองไม่เห็นข้างล่างเลยน่าจะสูงมากๆเลยฮะ โอ้โหคือแบบว่าน้ำระเหยมาดูดิมันไม่ใช่มีเฉพาะอ๋อหอคอยของก็คือที่เราจะไปตรงนี้นะฮะ ใช่ปะใช่ละคือไปดูกัน เช็คก่อนนะครับเช็คก่อน โอ้โหมีไดอารี่อีกอะแป๊บหนึ่งนะดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมา อ๋อสำรวจ อันนี้ที่เราขึ้นมาฮะ โอเค เบอร์นีไดอารี่หน้าที่69โอ้โหทำไมมันห่างจากอันแรกเยอะจังวะ เป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะที่เราได้สร้างหอคอยชั้นใหม่เนี่ยได้เร็วกว่าทุกทีแต่ดูเหมือนว่าก้อนเมฆเนี่ยมันก็ลอยสูงขึ้นเรื่อยๆ ฉันสาบานได้เลยว่าเรายังสามารถที่จะเข้าไปใกล้ชิดได้กว่านี้ ฉันหวังเพียงว่าเราจะได้ใกล้ชิดกัน น่าจะหมายถึงก้อนเมฆหรืออะไรวะอันนี้คือผมไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ผมพวก แดงเหมือนกันนะครับผมแต่ก็น่าจะประมาณนี้นะคืออารมณ์ประมาณว่า สร้างเดือนนี้เขาสร้างหอคอยได้ไวกว่าทุกทีนะแต่ว่า ก้อนเมฆมันก็ลอยสูงขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก้อนเมฆมันแบบลอยมันไม่แน่นอนอยู่แล้วเนาะ โอเค ผมขอสำรวจก่อนตรงนี้เป็นอะไรครับ น้ำเหรอมันไม่มีนี่ โอ้โหแล้วมันพายุทรายอะไรอย่างงี้มันไม่ขึ้นเหรอไอ้น้ำมันไม่นี้เหรอ มันไม่เปื้อนเหรอ เฮ้ยเขาได้ อ๋อเป็นวัสดุนะฮะในการก่อสร้างหอคอยครับผมมีทั้ง ไม้แล้วก็อิฐ ไม่มีอะไรฮะชั้นนี้ขึ้นไปต่อ ตกได้ปะเนี่ยตกไม่ได้ครับผมโหไม่เห็นข้างล่างไอ้เหี้ยน่ากลัวจัด เอาเข้าไม่ได้เหรอ โอ้จบแล้ว ต้องมีกุญแจหรือเปล่า เฮ้ย เนี่ยเราต้องไปแต่เราเข้าไม่ได้ฮะเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนก่อนเนาะ ข้างบนทำอะไรได้ อ๋อนี่ไงที่อ๋อที่ตอนแรกที่เขาบอกว่า <laughs> เจอกุญแจอยู่บนสุดนี่ไงอ๋อประตูมันล็อกนะครับผมเนี่ยเราก็ต้องเอากุญแจนี้ไปเปิดหรือเปล่าผมขอเช็คก่อนว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะสร้างไม่เสร็จเลยนะเนี่ยเห็นว่าเขาจะสร้างแบบต่อขึ้นทีละชั้นทีละชั้นเพื่อไปถึงก้อนเมฆอ่ะเห็นปะ เขาจะต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนะ โอ้ฐานมันต้องแข็งขนาดไหนวะเนี่ย โหนี้จะพังเนาะ เรียบร้อยครับผมเปิดได้แล้วโหที่นอน หุย <laughs> เหมือนเหงาอะ <laughs> เอาอิฐมาก่อแบบนี้ โอเคมีไดอารี่อีกอะ แอนนาไดอารี่หน้าที่36ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ100วัน tower ของพวกเรา <laughs> ผมอาจจะแบบมึนๆนิดนึงนะคือแบบมันแปลยากมากเลยนะถ้าอ่านออกมาแล้วแปลเลยนะ ฉันก็รู้นะว่าคนอื่นได้ทำการสร้างหอคอยนี้อย่างยาวนาน และฉันในตอนนี้ และปู่ย่าของฉันเนี่ยได้ทำการให้ความสำคัญมากๆเลย100 ปีที่แล้วเขาได้เห็นภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ทำไมไม่มีใคร เห็นภัยอันตรายตั้งแต่200 ปีก่อนหรือมากกว่านั้นล่ะหรือยาวนานกว่านั้น แต่ฉันก็ยังดีใจที่เขาได้ทำการสร้างขึ้นมา ฉันแค่หวังว่าจะเห็นอะไรที่ดีขึ้นในอนาคต อ้าวอะไรของมัน <laughs> แนวอารมณ์แบบประมาณว่าบ่นนะครับผมนะว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีคือผมอ่านอาจจะมึนๆนะเวลาผมแปลแต่ผมรู้เรื่องนะแต่ผมจะสรุปมาแบบให้ฟังแบบเข้าใจกันละกันนะครับผมนะ แอนนาเนี่ยเขาประมาณว่าเขา เขาได้ทำการบ่นนะครับผมนะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบ100วันของ tower เขานะครับผมนะแต่ว่าปู่ย่าตายายเขาเนี่ยคือเขาทำมาเป็น100ปีแล้วนะครับผมนะแต่ว่าเขาก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่ทำตั้งแต่200ปีที่แล้วหรือว่ายาวเขาเรียกว่านานกว่านั้นเขาทำไมเขาไม่ทำนะครับผมนะแต่เขาก็บ่นว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็บ่นให้ฟังแต่ก็ดีแล้วนะ ว่าที่ทำมาอะไรประมาณนี้
It's been quite some time since I was on the second tower. I haven't crossed this bridge since the builders became greedy and took the supplies that were meant to come to our tower. Just like all the other towers, its inhabitants quickly grew desperate and aggressive. Now it stands empty.
ในตอนนี้ไม่มีแล้ว โอ้โหคือผมแปลไม่ทันจริงๆนะคือถ้าเป็นบทพูดเนี้ย <laughs> ผมแปลไม่ทันนะครับผมนะแต่ผมรู้เรื่องเดี๋ยวผมจะ คร่าวๆให้ฟังกันละกันนะครับผมนะฮะเขาไอตัวนี้เขาบ่นประมาณว่า เมื่อก่อนเนี่ยมีคนอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมนะบนหอคอยแห่งนี้แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคนสร้างเนี่ยได้ทำการแบบเขาเรียกว่าอุปกรณ์มันไม่พอนะครับผมนะเขาก็ต้องแบบแย่งชิงกันเองนะครับผมแย่งชิง เขาเริ่มก้าวร้าวและแย่งชิงกันเองอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ขาดแคลนอาหารแล้วหลังจากนั้นคนก็เริ่ม ตายกันนะครับผมนะฮะ โอ้โห ก็ว่าแล้วทำไมเหลือแค่เราคนเดียว มีอะไรไหมมีผีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย โหมีที่นอนกับไดอารี่อีกแล้วทุกคน ค่ายไดอารี่หน้าที่45ฉันคิดอยู่แล้วว่าวันนี้จะต้องมาถึงแต่ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงเร็วขนาดนี้ เมื่อวานเราได้ทำการแจกจ่ายน้ำเป็นจำนวนมากเมื่อไม่กี่วันก่อน เราไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาคพื้นดินเลย ฉันอดคิดไม่ได้ว่าพวกเขาได้ทำการขโมย supply น้ำและอาหาร ไปแล้วหรือไม่ก็พวกเขาก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้ พวกเรายังไม่เข้าใกล้ก้อนเมฆเร็วๆนี้ พวกเราต้องการความช่วยเหลือ พวกเราอาจจะขอความช่วยเหลือจาก เพื่อนหอคอยเขาเรียกอะไรนะ แบบหอคอยข้างๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีเดี๋ยวผมอ่านผมจะสรุปให้ฟังอีกทีคือผมอ่านเองผมก็ยังงงเองนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะครับผมนะฮะก็คายคนนี้เขาเขียนมาประมาณว่า คือเขารู้อยู่แล้วแหละว่าวันนี้จะต้องมาถึงในการที่แบบเขาจะต้องแบบแย่งชิงอาหารกันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะ เขารู้อยู่แล้วแล้วคือเขาได้ทำการแจกจ่ายน้ำและอาหารไปแล้วด้วยนะครับผมนะแล้วก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาคพื้นดินเลยพวกวัสดุไม้อิฐอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้ส่งขึ้นมาเลยนะครับผมนะแล้วอาหารน้ำด้วยนะฮะก็ ขายเขาเลยคิดไปเองนะว่าเขาเลยเดาว่าพวกเขาอาจจะขโมยอาหารหรือว่าไม่ส่งอาหารขึ้นไปอะไรประมาณนี้เพราะว่าอาหารมันอาจจะขาดแคลนน้ำขาดแคลนไงนะครับผมนะเพราะว่าโลกนี้มันน้ำมันระเหยไปหมดละโอเคแล้วหรือว่าพวกเขาก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วขายเขาก็บอกว่า เราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากหอคอยข้างๆนะอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเค ถ้าผมแปลผิดก็ต้องขออภัยนะหรือว่าผมอธิบายผิดอะไรอย่างนี้ โหไม่มีอะไรจริงอ่ะมันก็ประมาณแบบแนวเนื้อเรื่องมาไล่อ่านเนื้อเรื่องเฉยๆนะฮะ โอ้มีกล่อง มีของกล่องอะไรเปิดได้ปะ โอ้กล่องเปิดไม่ได้ฮะ เฮ้ยมีโน้ตอีกอะ บาท่าไดอารี่หน้าที่ 9,825 โอ้โห มันจะดูไม่น่าขำเลยถ้าฝนตกในตอนนี้เราได้ทำการสร้างมาเป็น10 ปีแล้วในตอนนี้แต่มันก็ถึงเวลาที่สมควรแล้วในเมื่อที่เราแจก supply อีกแต่ฉันก็รู้สึกดีกับมันนะ ฉันรู้ฉันไม่เคยเห็นฝนตกเลยแต่คุณย่าของฉันได้บอกกับฉันตลอดเวลาว่ามันจะดีแค่ไหนนะถ้าเราได้อยู่บนพื้น และเห็น น้ำ ออกไปเป็นกิโลนะครับผมไมล์นี่เขาเรียกว่าอะไรเป็นกิโลไมล์ไม่รู้นะอ๋อผมขอแปลว่าเป็นกิโลก็แล้วกันเห็นน้ำออกไปเป็นกิโลแทนที่จะเห็นทะเลทรายและความว่างเปล่า ฉันแน่ใจว่าฝนจะต้องตกในสักวัน แค่ต้องการที่มีชีวิตต่อไปก็ขอแค่ให้มีชีวิตรอดต่อไปอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนะครับผมนะก็คนนี้เขาก็บอกประมาณว่า คือเขาจะบอกอารมณ์แบบ <coughs> ประชดอะนะครับผมนะเขาสร้างมาเป็น10 ปีแล้วเขายังไม่เคยเห็น ฝนตกเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะแต่เขาก็เชื่อคำสอนคุณย่านะครับผมที่เขาบอกว่า ถ้าเขาเรียกว่ามันจะดีแค่ไหนนะเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราได้อยู่ข้างล่างผืนดินนะครับแสดงว่าโหเขา หอคอยที่สร้างมาตั้งแต่รุ่นย่าแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเขาจะสื่อมาย่าเขาก็บอกว่าจะดีแค่ไหนอะถ้าเราแบบ อยู่พื้นแล้วมองเห็นน้ำเป็นแบบออกเป็นกว้างกว้างขวางเหมือนทะเลเลยประมาณนี้นะครับผมนะ แทนที่จะเป็นแบบทะเลทรายและความว่างเปล่าที่ไม่มีน้ำอ่ะ แต่ว่าบาท่าเขาก็เชื่อว่ามันต้องมีสักวันแหละที่ฝนจะตกก็ขอแค่ให้มีชีวิตรอดต่อไปประมาณนั้นนะครับผมนะ โอเค ขึ้นสูงสุดแล้วทำไง ต่อ
They installed a rope cart on this level to get to the third tower.
เฮ้ย
I should be able to use it to get across.
อ๋อนี่เขาใช้เชือกต่อไปอีกหอคอยเพื่อที่จะข้ามฝั่งดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะต้อง ใช้ไอ้เจ้านี่เพื่อข้ามไปฝั่งโน้นนะครับผมนะไอ้เมื่อกี้ที่มันพูดนะผม โอเคผมขอขึ้นไปเช็คข้างบนหน่อยว่ามีอะไรบ้าง นะครับไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เปิดได้ป่ะ โอ้ มีกระดาษโน้ตครับผม คลายไดอารี่หน้าที่ 46 ฉันพยายามที่จะมีเหตุผลแล้ว ฉันพยายามที่จะพูดกับพวกเขาแล้ว แต่คนพวกนั้นไม่มีใครสนใจเราเลย คนบน tower นั้นไม่มีใครคิดจะแบ่ง supply ให้กับพวกเราเลย ฉันจะไม่ไปตายข้างล่างนั่นหรอกนะ ข้างล่างนั้นมีแต่ความแห้งแล้ง และคืนนี้แหละ ฉันจะไปเอาทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันถึงจะสามารถที่จะอยู่รอดได้ นานมากพอแล้วที่เราได้ดูคนอื่นตาย โอ้โห เอาแล้วเริ่มแตกแยกกันแล้วครับผมทุกคน นี่แหละ ไม่แบ่งเหรอ นี่ไงว่าต้องใช้เขาเรียกสันติไม่ใช่ทางออกครับผม นี่ครับผมนะ เขาน่าจะไปกันตรงนู้นนะผมนะฮะ แล้วไม่แบ่งเหรอ ทำไงเนี่ย อ๋อ หมุน กดคลิก โอ้ เหี้ยกดตก โอ้ดูข้างล่างเนี่ย มืดเลย
I could almost call this place beautiful if these dust storms weren't so suffocating.
โอ้ก้อนเมฆ เรียกอ๋อ ก็เรียกด้วยความสวยงาม อ๋อ แบบนี้เอง <laughs> มันบอกว่า ก็เรียกได้ว่าที่นี่อาจจะเป็น แหล่งสวยงามเลยก็ได้นะ
I hope I find what I'm looking for at the fourth tower.
อะไรประมาณนี้นะครับผม หวังว่าฉันจะเจอสิ่งที่ฉันต้องการใน tower นี้นะ ใช่ปะประมาณนี้นะครับผมนะ โอ้ผมว่ามันก็สวยนะ ตามที่มันบอกเลยเมื่อกี้นะครับผมนะ มีไดอารี่ตรงนี้1อัน เดี๋ยวผมขออนุญาต เช็คก่อน เฮ้ย ลงชั้นล่างได้ปะโอ้ ลงไม่ได้ มีไดอารี่2อันครับผมตรงนี้ โอเค เดี๋ยวมาอ่านอันนี้ก่อนก็แล้วกัน ฮารังไดอารี่หน้าที่1โอ้ก็คนใหม่เลยนะครับผมนะก็เรามาหอคอยใหม่แล้วก็เป็นตัวละครใหม่หน้านี้ ไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันเครียดได้มากกว่านี้แล้ว ตอนนี้น้ำก็กำลังจะหมดอุปกรณ์ในการก่อสร้างก็กำลังจะหมดและคาร์กนี่น่าจะเป็นชื่อคนนะ และคาร์กก็ไม่ค่อยถูกกับฉันสักเท่าไหร่ วันนี้ก็5 ครั้งแล้วที่เขาพยายามที่จะ ผลักฉันพยายามที่จะแกล้งฉันเหรอพยายามที่จะแกล้งผลักฉันตกออกจากหอคอย สักวันหนึ่งถ้าฉันตกลงไปจริงๆเขาได้แหละต้องเป็นคนรับผิดชอบโอ้ ประมาณว่า เอ้ยผมลืม สรุปข้อความนั้นเลยช่างมันเถอะนะครับผมนะก็น่าจะเข้าใจนะ ประมาณนี้ก็ฮาดังนะครับผมนะเขาแบบไม่มีอะไรที่แบบจะเครียดไปมากกว่านี้แล้วอาหารก็จะหมดนะครับผมนะอุปกรณ์ในการสร้างก็จะหมดคือแบบไม่มีทางไปต่อแล้วครับผมถ้าไม่มีอุปกรณ์การสร้างก็ไปไม่ถึงก้อนเมฆใช่ไหม นะครับอาหารก็กำลังจะหมดแล้วเพื่อนร่วมงานหรือคนอะไรนี้แม่งก็เสือกไม่ถูกกันอีกนะครับผมนะคือแบบว่าจะพยายามแบบ ผลักกันตกหอคอยตลอดเลยนะครับผมนะเพราะวันนี้ก็5ครั้งแล้วอะไรประมาณนี้ถ้ามันตกไปจริงๆอะไรแบบนี้ก็มันเนี่ยต้องรับผิดชอบอะไรประมาณนี้ โอเคไอ้คาร์ต้องรับผิดชอบเข้าใจไหม เปิดดูครับผม เอา <laughs> โจอี้ไดอารี่นะครับหน้าที่556เมื่อวานนี้ฮาดังได้ทำการตกจากหอคอยฉันไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> ไอ้คาร์กไอ้เฮียนี่มันเอาจริงว่ะ แต่เป็นอะไรที่แบบชิบหายที่สุดเลยเพราะว่า เขาได้มีกุญแจที่สำคัญมากๆนั่นคือน้ำอ๋อ เก็บน้ำ เราต้องการทำลาย unlock เพื่อเปิด เร็วๆนี้เพราะว่าเราไม่มีกล่องอื่นอีกแล้วโอ้โห สำคัญซะด้วย ฮาดังเขาได้ทำการเขาเรียกว่ามีกุญแจอยู่ในตัวนะครับผมแล้วไอ้คาร์กมันก็ผลัก ไอ้ฮาดังลงไปนะฮะแล้วก็กุญแจก็ร่วงไปด้วยนะครับผมกุญแจนี่เป็นกุญแจที่สำคัญมากๆเพราะว่าเป็นที่เก็บน้ำครับผมนะฮะเขาก็อาจจะทำลายกันเนี่ยเขาบอกว่าเร็วๆนี้ครับผมเขาก็จะทำลาย ที่ อันนี้ละเขาไม่มีกุญแจแล้วไงฮาดังมึงนี่ โอ้โหคือแบบคนเริ่มเครียดกันแล้วนะครับผมนะมันเริ่มแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ เฮ้ยเปิดประตูได้เดี๋ยวเช็คก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ๋อไม่มี โอ้ยมีไดอารี่อีกแล้วทุกคน คาร์กหน้าเอ้ยคาร์กไดอารี่หน้าที่77เอ้ย57นะครับผมนะฮะโอ้โหนี่ไง <laughs> ไอ้คาร์กนี่มึงสารภาพแล้วหรือเปล่าฮะเรามาอ่านดู ฉันยอมรับมันไม่ได้เลยที่ฮาดังทำตัวดีตลอดเวลาตอนที่ฉันเข้าไปยุ่ง ฮะตอนที่ฉันไปยุ่งกับเขา หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาฉันพยายามที่จะ แกล้งโมโหเพื่อที่จะผลัก เขาลงจากหอคอย ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่เก่าเกินไปและ ฉันสามารถบอกได้เลยว่าฮาดังต้องชอบมันต้องรักมันฮะ อะไรวะ ไอ้เชี่ยนี่น่าจะบ้าครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังกันแล้วกันนะครับผมนะคือ มันไม่ชอบขี้หน้านะครับที่ว่าฮาดังมันแบบมันดีเกินไปอะมันทำตัวดีเกินไปอะไรประมาณนี้นะมันหมั่นไส้นะครับผมนะแล้วมันก็แกล้งโมโหผลัก ลงไปนะครับผมนะฮะแล้วก็คิดเองเออเองอีกนะครับว่าฮาดังจะต้องชอบมันแน่ๆนะที่ตายไปแล้วก็อารมณ์ประมาณว่าอยู่ข้างบนมันก็เหมือนกับตายทั้งเป็นแหละเข้าใจว่าโดนทำงานอีกแล้วก็อาหารอะไรก็ไม่มีกดดันทุกทิศทางนะครับผมนะมันก็เลยแบบคิดเองเออเองนะว่าฮาดังต้องชอบมันแน่ๆนะครับผมนะชอบดีแล้วที่ตายไปอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคเอาโหทำให้ความคิดมึงนี่แบบ ติดลบมากๆเลยฮะทุกคนในนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย นี่หรือเปล่าที่เก็บน้ำ เปิดไม่ได้ครับผม ตอนนี้ชีวิตจริงคือผมก็อยากจะกินน้ำแล้วฮะแม่งพาก อะไรว่าอ่านจนแบบเจ็บคอครับผม
Looks like I'll need to fix this bridge.
เฮ้ย ดูดิอ๋อฉันต้องการซ่อมมันเหรออ๋อ ฉันต้องซ่อมมัน ซ่อมอะไรปะ อ๋อไม่ยังไม่มีไม้ อ๋อนี่ไงไม้ เออ โอเค
It's hard to believe that I'm the last one here.
ไม่ อยากเชื่อเลยว่าฉันเป็นคนรอดเป็นคนสุดท้ายของที่
I never thought it would end like this.
นี่
Makes you wonder what the whole point was in the first place.
คุณสงสัย ว่า ใครเป็นคนสร้างที่นี่คนแรกเหรออะไรวะงงวะผมอ่านไม่ทันนะนี่ <laughs> อันนี้ยอมรับเลยอ่านไม่ทันวะผมเป็นบทพูดอะแต่ว่าเป็นโน้ตอย่างงี้ผมก็ยังพอนี้ได้อยู่โอ้โห อย่างยาว จดหมายของผู้ทะเยอทะยานจากทุกคนบนโลกพวกเราคือครอบครัวเดียวที่มองเห็นประสบปัญหาน้ำอย่างจริงจังพวกเราได้เริ่มสร้างหอคอยพวกเราก็ถูกเยาะเย้ยพวกเราก็ ถูกบอกว่าเป็นบ้า และพวกเขาก็ได้เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำและทะเลสาบ เริ่มแห้งลง บูปินก็ถูกขโมยไปจาก ผู้คนที่สิ้นหวัง พวกเราทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้พวกเราทุกคนสมควรที่จะมีชีวิตรอดอยู่ ก้อนเมฆเป็น สิ่งมีชีวิตที่มีของเหลวเป็นชีวิตที่เป็นของเหลว แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราสร้างมานานแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จ พวกเราจะต้องขึ้นไปให้สูงกว่านี้เพื่อก้อนเมฆThe Sun of the Silver นะครับผมนะฮะ ก็ประมาณว่าครอบครัวนี้นะครับผมนะเขาเห็นประสบปัญหาแล้วว่าน้ำจะต้องแบบหมดโลกในเร็วๆนี้แต่ว่าผู้คนเขาก็แบบไอ้เหี้ยไร้สาระว่ะอะไรประมาณนี้นะก็ถูกแบบด่าเยาะเย้ยอะไรประมาณนี้บอกว่ามันเป็นบ้าอะไรประมาณนี้แต่ ครอบครัวนี้เขาแบบเห็นแล้วว่ามันจริงจังคือมันเกิดขึ้นจริงแน่นะแล้วคือก็บูปินก็ได้ถูกขโมยไปนะในการสร้างหอคอยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะน่าจะใช่แหละนะครับผมนะแล้วเขาก็บอกประมาณว่าทุกคนเกิดมาบนโลกนี้ทุกคนก็สมควรที่จะได้รับชีวิตรอดอะไรประมาณนี้เขาก็เพ้อของเขาไปนะครับผมนะ ก็หมดหวังแล้วอ่ะเพ้ออย่างเดียวนะครับผมนะตอนนี้ โอเคเขาก็บอกว่า ยังไม่เสร็จนะครับผมหอคอยนี้ก็ ยังไม่ถึงก้อนเมฆสักทีนะเราต้องไปให้สูงกว่านี้นะครับผมนะโอ้นี่ยังไม่สูงอีกเนี่ยโอ้ก้อนเมฆยังไม่ถึงเลยฮะ โอเคเรามาดูอีกใบหนึ่งดีกว่า ดิวี่ไดอารี่หน้าที่ 490 เมื่อเย็นนี้เควินได้พูดบทกลอนที่แสนวิเศษเกี่ยวกับวิธีการอยู่คนเดียวให้ยืนยง และ เราคือผู้ เขาเรียกว่าเราเป็น คนเดียวเท่านั้นที่เป็นลูกหลานของ ผู้ยิ่งใหญ่ โอ้โห ไปใหญ่แล้ว แล้วก็ เราควรที่จะได้รับการมีชีวิตอยู่ นั่นเป็นคำพูดที่ไพเราะที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมา โอ้โห บายอจัดๆคนนี้ และเขาก็ยังคงพูดถึงบุคคลที่3ก็เป็นแบบประมาณแบบเพอแล้วนะครับผมนะฮะ ในบุคคลที่3ก็ Son of the Teacher อะไรสักอย่างนี้นะครับผมนะ ก็ เพ้อถึงบทกลอนนะครับผมนะ ไอ้ดิวี่ก็บ้ายอนะ เขาแบบชมแบบว่าเราเป็นลูกหลานของแบบผู้ยิ่งใหญ่ปุ๊บแล้วก็ อันนี้เลยครับผมบ้ายอคิดว่าเป็นจริงด้วย อันนี้ ได้ประมาณนี้นะครับผมนะ ผมก็ ตามที่ผมเข้าใจอะประมาณนี้ ถ้าผมผิดผมก็ต้องอภัยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ ขึ้นมาแล้วมีอะไรต่อก็ไม่มีอะไรเลยนี่ นี่ไงเหมือนเขาจะสร้างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ เฮ้ยแป๊บนึงมีกล่อง มาดูก่อนมันเปิดกล่องได้ปะ เปิดไม่ได้ โอ้เนี่ยยังสร้างไม่เสร็จ โอ้นี่เป็นหอคอยที่สูงที่สุดแล้วนะครับผมนะนี่ คือทางนี้ อ๋อเหมือนจะต้องสร้างอีก โอ้อะไรนี่ เมื่อกี้ผมลงไปไม่เห็นเอาไม้ได้ไม้อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง โอเค ขึ้นไปขึ้นไปแปะแปะแปะ โอเค โอ้เรียบร้อย แล้วไงต่อ หุย cutscene
This place really is beautiful,
โอ้ ที่นี่ก็เป็นที่สวยงามจริงๆนะ
even with the dust storms.
ถึงแม้ว่าจะมีฝุ่น
It's peaceful in a way.
มันก็สงบสุขดี นะ
I've been working on that tower my whole life and never once stopped to appreciate what we'd spent our lives building. We only looked up to the clouds, hoping we'd someday reach them so we could prolong our lives. But now that everyone's gone, I know any attempt I might make at accomplishing that would be futile. Rather than spending the rest of my life building a tower, maybe it's time I took a break.
โอ้โห
It's been a long time, but I think I'm finally done.
ก็ นานแล้วนะ ถึงชั้นที่ต้องหยุดพักซะแล้ว โอ้เขาแบบประมาณว่าสานฝัน เฮ้ย จะโดดเหรอ ไอ้สัตว์โอ้ตกใจเลย โอ้นั่ง โอ้โหเศร้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฝนตกเฉยเลย เอ้า โอ้โห ตั้งนานไม่ตก มาตกตอนอยู่คนสุดท้าย โอ้โห โอ้ตอนที่บทพูด ที่อันนี้คือที่ผมเงียบไปไม่ใช่เลยนะ คือผมพยายามอ่านแล้วคือผมจะพยายามแบบฟังนะ แต่ผมไม่แบบเขาเรียกอะไรนะแปลออกมานะครับผมนะแปลออกมาผมช้าไง ผมช้ามากนะครับผมนะตอนนั้นเขาพูดประมาณว่า ถึงว่าเขาเรียกอะไรนะ อยู่คนเดียวแล้วสร้างขึ้นมาเนี่ยก็คิดไว้แล้วว่ามันจะไม่ได้ผลอะไรประมาณนี้ถึงเขาเรียกว่าชีวิตของเขาเนี่ยสร้างหอคอยมาทั้งชีวิตเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ผลหรือว่าไร้ประโยชน์แล้วก็ได้ แต่ก็ถือว่ามาสานฝันอะไรของพวกปู่ย่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะแต่เขาสร้างเสร็จแล้วก็ถือว่าเขาจะได้เขาเรียกจะได้พักแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะฮะคือเขาตัดใจแล้วว่ายังไงฝนมันก็ไม่ตกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ช็อตสุดท้ายไอ้ฝนตกเฉยเลยแม่ง โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับผมนะฮะก็สำหรับเกมนี้นะครับผมนะสำหรับเนื้อเรื่องมันก็อาจจะงงๆหน่อยนะเอาจริงๆเนื้อเรื่องมันไม่งงหรอกคือผมอาจจะแปลมางงๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้หรือฮะแต่ว่าผมผิดพลาดตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบาย